พระผงเม็ดกระดุม หลวงปู่แผ้วปวโรวัดกำแพงแสน อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม เป็นพระผงยุคแรกๆ สมัยหลวงปู่จำพรรษาอยู่ที่วัดกำแพงแสน เป็นพระรุ่นประสบการณ์ของหลวงปู่อีกหนึ่งรุ่น จึงมักจะได้ยินคำพูดในบรรดาหมู่ลูกศิษย์ที่ว่า พระของหลวงปู่แผ้วไม่จำเป็นต้องมีหลักพันหลักหมื่น แค่มีพระผงเม็ดกระดุมพุทธคุณก็ครอบจักรวาลแล้ว พระผงเม็ดกระดุมหลวงปู่แผ้วปวโรวัดกำแพงแสน อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม สร้างจากเนื้อผงพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ว่านอาถรรพ์หนึ่งร้อยแปดชนิด ผงดอกไม้บูชาพระผงสมเด็จองค์ปฐม ผงแร่เหล็กน้ำพี และเศษพลอยบด จัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ในวาระหลวงปู่แผ้วปวโรมีอายุครบ แปดสิบ ปี พุทธคุณเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัย โชคลาภเงินทองเจริญรุ่งเรือง คงกระพันและมหาอุด ถือได้ว่าเป็นพระยุคแรกๆที่หลวงปู่แผ้วสร้างและปลุกเสก สมัยก่อนหลวงปู่แผ้วจะใช้แจกลูกศิษย์ที่ไปกราบท่านที่วัดกำแพงแสน ลูกศิษย์ที่ได้รับแจกไปแล้วนำไปบูชา ต่างก็มีประสบการณ์กันมากมาย พระชุดนี้ถือเป็นพระผงรูปเหมือนรุ่นแรกของหลวงปู่แผ้ว สมัยยังดำรงอยู่วัดกำแพงแสน พระผงชุดนี้ส่วนมากจะหักและชำรุดเสียเป็นส่วนใหญ่ ส่วนพระที่สภาพสวยๆเริ่มหายากขึ้นทุกวัน รุ่นนี้มีประสบการณ์ลูกหลานเอาพระผงใส่ไว้ในโลงกับเจ้าของพระที่ตายแล้ว เวลาเผาศพปรากฏว่าเผาศพไม่ไหม้ ต้องเอาพระผงออกจากศพก่อน เหตุการณ์นี้มีคนรู้เห็นยืนยันได้หลายคน